เอาเลยเนาะ
อ่ะมาดูงานกันต่อนะครับ FC ทางบ้านนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เอาเลยเนาะ งานลุงมาแล้ว
เละไหมพอ
มาแล้วเพิ่นบากอีกแล้วอันตราย อันตราย
อันตรายที่ลูกหมูนี่แหละ
อันตรายลูกหมูนี่แหละเห็นในคลิปมาหลายคลิปแล้ว
ป้าเดียว
ได้แล้ว เลือแปลนตัวเราข้างใต้นี่บ่
ก็โอ้ ใกล้แล้วนะครับโครงสร้างนะครับ แป๊บเดียว อีกแป๊บเดียวก็จะได้ตัวแปรนะครับ
เป็นนะ
เป๊ะ นะ
เดี๋ยวคลิปกัน
<laughs> ถ้าลุงได้ตัดแล้วเป๊ะแน่นอน FC
โอ้ยกล้วยไส้ออกไปแล้วอ่ะผู้วันเลย
ด้านบนเรียบร้อย เป็นฉากสามเหลี่ยมอะไรแบบนี้นะ
ทานมาป่ะ ทานมา
โอ้
ไม่จีว่าโอ้ย
ลงไป มันก็ภาคสองก็เป็นแปลกๆไปได้ปะนี้ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการลงเสา อีกอันหนึ่งนะคะทุกคน เพื่อที่จะก่อปูนก่ออิฐนะคะจากตรงเสาที่เรานั่งอยู่มันมาถึงตรงนี้นะคะ ต้องใส่เสา
ป้าก็มาดูงานนะ FC จะออกมาสวยแค่ไหนต้องดูที่โครงสร้างนะครับ
ปัญหาความสวยขอแค่ฝนไม่รั่วก็พอแล้ว
โครง
ความสวยไม่ต้องถามถึง
เฮ้ย
มันไม่มี
<laughs> ความสวยไม่มี
น้ำประสาทใจเนาะป่ะ ฝนประสาทใจ
เดี๋ยวขึ้น
แต่ฝนโมหัวกับพ่อความสวยงามจะไปถามถึงคันลุงพลเห็น อยู่ใดเป็นพ่อ
<laughs> นะ
เดี๋ยวกำลังลงเสาจะหาที่ตั้งเสานี่เลย ตอนนี้ก็เครื่องมือก็ไม่ให้ความร่วมมือนะคะทุกคน
ดูว่ามันจะ เป็นยังไงนะ FC เอ้า ตั้งเสาแล้ว
ระดับน้ำ แบบใหม่
งานนี้ต้องพึ่งเลเซอร์นะครับ
ประตูก็เอาพ่อล้มโต ประตูหลังก็แบบออกยากนิดนึงเอาพอล้มตัวตะแคงออกแม่ ช่องออก ช่องน้อยตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะ
อืม
เขาจะบอยประตูได้
ไม่หุ่นเลยลูกมันสิ
ประตูหลังนี่เนาะ
เกือบติดแล้ว แรกก็ไปก่อมาสักหน่อยนึงมันจะเป็นประตูได้ ลงว่า
นี่ละ
ตัดช่องน้อยแต่พอตัว
ยางออกยางเขาดูนะ
จะยืนไม่อยู่นั่นเลย
เอาไว้เปิดออกเขาหลังบ้าน
เนี่ย
โอ้ เกือบเขาไม่ได้
เห็นเส้นไหมพี่
พี่นาทีน่าจะเข้าไม่ได้
ปิดตาย ปิดตาย
ติดพุง
ฮะ ประตูทำฝั่งเดียว
ได้เข้าได้กว้างกันว่ะ
อืม
มันได้ซื้อเนื้อเลือนี่นะมันมีเห็นแต่เถอะ เห็นอยู่บ่
มันเล็งขึ้นฟ้าเหรอครับ
มันรอบทิศเนี่ย
เดี๋ยวทางพุ่นคือเห็นอยู่
มา
เดี๋ยว
มันรอบทิศ
แล้วก็ด้านนี้มันคือแนวนอน
มันเด้น่ะเห็นนะ
นี่เด้นี่มันแนวนอนแนว
ก็ตั้งแนวไว้มันก็แนวเสาอยู่นี่ ก็ตัดเสา
นี่ค่ะ แซ่บบ่ขึ้น
ยกเสา
รอบดึกรอบดึก
ตำแหน่งเสาอยู่ตรงนี้ จุดนี้หน้าเสา
ทางนี้
อันเสาใส่หันไม่หมอก
เออ
ไม่หมอกฟิว
น้ำรับน้ำหรือว่าสากใส่เลยเอาสากเลยบ่
นี่หน้าเสา อันไหน
สากเลย
เจ้าก็ระดับน้ำแปะหน้าเสาไง ตำแหน่งมันอยู่ตรงนั้นไง
โอ้โห
ไม่ได้จ้อย
แตกแตกแตก
ส่งไม่ถึง
รุดมือ
ลุงพลแกล้งป้าแตนนะเช้านี้
รับฉากซะก่อนเดี๋ยวทำท่าจับก่อนเด้อ
อืม
จับคนก็ได้เด้ ล็อกเลยล็อกเลยป่ะนี่
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกล็อกล็อกคนช่างดำ
ล็อกเลย
เออล็อกคนไว้
ปากกาขีดมากกว่านี้เพื่อเชื่อ ก็จะขึ้นข้างบน
นี่ ดำ พอได้แล้ว ที่เหลือสิ่งเลย
ลุงจะขึ้นไปล็อกเสาแล้วนะครับ ตอนนี้จับระดับแล้วก็ขึ้นเชื่อมเลย
ซีเมนต์น่ะพื้นน่ะจับว่าพื้นบ่
แม่มันบาดมันบาดมือกับมัน
เออนั่นแหละขีดพื้น
ขีดเส้นเหลี่ยมเสาเลยไหม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนะ
90
บาดทั้งนั้นแหละมันจะบาดมือ
บาดมือเด้อคมเหล็ก
เออแม่นบาดจกโคกไปยังบาด ขีดเส้นเขียวๆแม่
โอ้ย
เสื้อคุณลุงน่ะ
ให้มันตรงกันเด้อเสากันเด้อ ให้มันตรงกันเด้อมันห้าก็กระแพงแล้วมันตรงอยู่อะช่องบ่ตรงกันได้วะเนี่ย
เบิ่งเนี่ยผมเนี่ย
เต็มไปเลยเต็มเล่มเสานี่ก็เสานี่มันตรงอยู่
ตรงกันไหมครับ
แล้วมันได้
ฮะ
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวค่อยส่ง
เลเซอร์นะ
ข้างหลัง
เออเล่นข้างหลังดู
อืม
กันมาเสามันไม่อยากตรงกับตรงข้างที่เลยว่ะ นี่
โอ้ไปเสียงเลเซอร์มันบ่
เออเลเซอร์ตรง
ไม่มาเต็ม
มันระดับสายตาแน่จังมันก็ว่าตรงแต่แน่จังสิมันตรง
ดูจ่าเอ็ม
มันมีเลเซอร์เหรอคะคุณป้า
จ่าเอ็มบอกว่าตรงนะครับ
เบิ่งตาเปล่ามันตรงเบี้ยว
จ่าเอ็มบอกตรงเป๊ะ
90 องศาปานนั้นแล้วนะ กันเท่าบ่
แน่มันตรงตรงกับแท็กซี่แล้วเนาะ
ยันก็อีไปเยี่ยมเพื่อนเขาแรงไปฉันบอกว่า
ใหญ่มันตรงแต่แค่ข้อเอาเถอะ
ไม่มาใจเอ็ม
ตรงแล้ว
ตาต้องไปลิงอีกรอบหนึ่ง
อย่านะเป็นเฮือนเฮาดอกนะ
เพื่อนพายใส่คุณลุง
มันตรงแต่แค่ข้อเอามันตรง
ใจเบิ่งคอยสิจับ
แล้วนะคะตอนนี้คุณลุง FC เป็นเบิร์ดตัวอย่าง
ป้าอย่าไปเฮ็ดทางออกทางผิด
เมื่อวานนะคะตรงนี้
ลูกขึ้นเลยมาใส่สายไฟลูก
เร็วมากเลย
เอาไม้เกี่ยวออกสายไฟนี่
ปิดตาย
เกี่ยวว่ะ
ไม้
นี่แหละแนวเสานี่เห็นบ่นี่เลเซอร์อยู่ตรงนี้ระดับน้ำก็น่าจะได้ ได้บ่ระดับน้ำ
เราไม่ยกเสาไฟขึ้น
เอาสะก้อน
ไม่ได้ยกหรอกป้ามันยานอยู่
ของผมได้แล้ว
นี่
ของเจ้าได้ยังเดินหน้าเดินหลังได้ยังดำของเจ้านี่
เดี๋ยว
มันติดแล้วติด
เอาได้แล้วล่ะ
ได้แล้วเลยลุงเนี่ย
อย่าเขย่าไหมเฮ้ย
โอเคบอกเจ้าเด้อทางดำ
มันสิบ่ย่อยใส่ข่อยก่อน
บ่เลี้ยวน้อยก็ยาแล้วมันข่อย
หัวใหม่หัวใหม่
ย่อยใส่เจ้าก็ยาบ่คะแนนย่อยใส่ข่อย
แค่เดินก็
ก้มนะอย่าไปเลี้ยวเบิ้งก้มนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันตรายแบบนี้
แน่ไว้มันแล้วแล้ว นั่น
เดี๋ยวก็ย่างมาพากันใจเอาบ่ายเอา บ่าย
สุเทพหนีเลย
ยังบ่ติด
เอาแล้ว
ติดแล้วบ่
ลูกตาไปถึงไหนไปเลยต้องเดียวได้ดอก
โอ้ยอย่าหาเรื่องมา เอาจับผู้เดียวก็ได้เบิ่งเดี๋ยวมาหลาย
ไม่ได้
มันลมเข้ามามั้งมันลมเข้ามาน่ะมั้ง
ลงมา
เออ
เล็กมา โอเค
สองหน้าแล้วบ่นี่
เอาได้แล้วครับได้แล้ว
ออกไปนี่ออกไป
เร่งรีบเลยครับ
ออกไปเลยครับ
เดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งปล่อยเลยเบิ่ง
นี่มาได้อยู่
เอาแล้วสุเทพจะไป
ลุงจับหัวไว้แล้วลุงจับหัวไว้
แล้วไปทางนี้นะลุง
เดี๋ยวเด้อขอเอาหน้านี้ก่อน
เดี๋ยวตีนมันจะเป็นหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบ่
แล้วนี่ไม่ได้เซ็นเซอร์เนาะ มาร์กเส้นแม่งตีนขนาดอะไรจะไม่เตะตีนอยู่ ไม่งั้นดักมันเงี้ยเท่าดัก
ฮะ สุเทพว่าไงนะ
การ
ถึงจะเลี้ยวมองเลยทีเดียว
บ่เป็นหยังดอก
เอาละ
คุณ ป้าแตนเป็นหยัง
สุเทพบอกเป็นหยังดอกบ่แม่นเฮือนห้าว
เจ้าของเฮือนเสือขาวคุณ
เออสุเทพโดนเลแล้วโดนเลแล้ว
มันยังไปเหตุตกแผลนี่ป้า
นี่ ไม่เหี่ย พยายามอีกไม่ได้
ครับก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตกันนะครับ FC ทางบ้านนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อ FC ก็ลุ้นๆกันบ้านคุณลุงนะครับ ต่อเติมบ้านนะครับ